One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีธนูวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีธนูนะคะ ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้ว ความรักประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้คนโสดก่อน แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นการดูดวงแบบภาพรวมมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ การดูดวงส่วนตัวจะแม่นยำที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะทำคลิปก็ไม่ครบ ไม่ครบสักราศีเลย ไม่ครบทุกราศีมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าติดภารกิจมากมายเหลือเกินนะคะอ่ะมาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีธนู คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะสำหรับคนโสดความรักประจำเดือนมิถุนาเป็นอย่างไรบ้างมาดูภาพรวมความรักกันก่อนเลยนะคะ ภาพรวมความรักของราศีธนูนะคะ บอกได้เลยว่าราศีธนูพยายามที่จะใช้เหตุผลในการในการคบหาใครที่จะเข้ามามากพอสมควรเลยในเดือนมิถุนายน คือใช้สมองมากกว่าความรู้สึก เพราะว่าความรู้สึกของคุณอ่ะก็มีนะที่คุณรู้สึกว่าเออเขามีเสน่ห์หรือเธอคนนั้นมีเสน่ห์หลงไหลอยู่เหมือนกัน ราศีธนูรู้สึกแต่ว่าราศีธนูก็ดึงตัวเองกลับมาโดยใช้เหตุผลนะคะ ซึ่งราศีธนูรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ไม่แน่ใจไม่น่าไว้ใจราศีธนูจึงเลือกที่จะใช้สมองกับความรักในเดือนนี้ ทั้งๆที่บางครั้งก็เคลิ้มไปกับเขาเหมือนกันนะอ่าเรียกว่าอย่างนี้ละกัน ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุยกัน หรือคนที่เข้ามาหาด้วยกันแล้วกันนะคะ มีเรื่องให้ทะเลาะ แล้วก็รู้สึกอีกว่าความรักครั้งนี้คนที่เข้ามารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ค่อยได้ เพราะว่าดูแล้วเขาไม่น่าจะจริงใจ เขาทำให้เราเสียใจหรือเจ็บใจ หรือมีเรื่องที่ไม่น่าไว้ใจ มันรู้สึกแปลกๆ แล้วก็จดจำเอาไว้ค่อนข้างจะบ่อยประมาณนี้นะคะสำหรับราศีธนูในเดือนมิถุนายนก็คือสรุปง่ายๆ ช่วงนี้ราศีธนูใช้สมองมากกว่าความรู้สึก ซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะอ่ะมาคนที่เข้ามาในช่วงนี้ คนที่เข้ามาหาราศีธนูที่เป็นโสดนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายคนที่แต่งงานช้า คนที่ชอบที่จะโดดเด่นในเรื่องของความรู้ หรือว่า เก่ง present ตัวเองว่าเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็แน่นอนค่ะ อาจจะมีลูกติดหรือว่ามีครอบครัวห้อยมาแล้วนะคะ เอ่อ เคยผ่านการมีครอบครัว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามีครอบครัวนะ เพราะว่า เขาขึ้นไพ่ว่าเขาอยู่คนเดียวจริงๆ เขาโสดจริงๆนะคะ แล้วก็เขาพยายามยืนได้ด้วยตัวเอง และคนคนนี้ที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขามีลักษณะของการที่จีบแบบชัดเจน ไม่ได้มาในรูปแบบเพื่อนคนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงาน แต่ชัดเจนเลยว่ามาจีบเข้าหาอยากเป็นแฟน อยากทำความรู้จัก แต่ที่สำคัญค่ะ เขาไม่ค่อยมีเวลา เขาพยายามพัฒนาตัวเองเสมอเวลาที่เขารู้สึกว่าไม่ถูกใจคุณนะคะอ่ะลักษณะของเขาไพ่บอกมาประมาณนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ราศีธนูที่เป็นโสดว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณเขาถึงเข้ามานะคะ อย่างจริงจังเลย ไพ่บอกแบบนี้นะคะว่าเขาชอบ เออ อันนี้แปลก เขาชอบความนิ่งเฉยของคุณ ความเก่งของคุณ เขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นนักปกครอง คุณจัดระเบียบหรือการใช้ชีวิตหรือดูแลคนรอบตัวได้ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่คุณมีลักษณะของการเป็นนักปกครองที่ดีมากๆ คุณมีคำพูดที่เจ็บแสบใส่เขาเสมอ ซึ่งเขาก็ดันชอบอีก <laughs> คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างจะทำให้เขาอึดอัดและชอบบังคับเอาแต่ใจหรือว่าทำให้เขารู้สึกเกรงใจ ซึ่งเขาก็ชอบอีก เออ นึกว่าทำไปแล้วเขาจะไม่ชอบใช่ไหม เขาชอบ และเขาก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้มาง่ายๆ มันไม่ได้ มันเป็นสามไม้เท้าที่ยังต้องดูต่ออีกเยอะ อาจจะคุณอาจจะชอบเขาต่อหรือไม่ชอบเขาเลยก็ได้ ซึ่งทำให้เขายิ่งรู้สึกชอบคุณ แต่เขารู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะมีเรื่องเสียใจอะไรอยู่ในใจนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบคุณแล้วเขาก็รู้สึกต่อคุณนะ อ่ะ รวมๆแล้วสิ่งที่เขาชอบก็คือ ความปักจัด ความทำให้อึดอัดและชอบบังคับ การเป็นนักปกครองนะคะ เออ ชอบแนวนี้นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ คนที่เข้ามา งั้นมาดูกันต่อว่าราศีธนูคะ ราศีธนูควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับคนโสดนะคะ ควรทำอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้เลยค่ะว่าคุณอาจจะหงุดหงิดหน่อยนะช่วงนี้เกี่ยวกับความรักอะ่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจเลย คุณรู้สึกลังเลว่าจะคุยต่อไม่คุยต่อเอายังไงกับกับคนคนนี้ดี อ่าแต่อย่างไรก็ตามไพ่แนะนำว่าแบบนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าให้อยู่คนเดียว <laughs> เออ จบ ไพ่บอกให้อยู่คนเดียวสนใจเรื่องงานจะดีกว่านะ มุ่งไปที่เรื่องงานแม้มันจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ยังไม่แนะนำเรื่องของความรักให้กับราศีธนูที่เป็นโสดให้สนใจเรื่องงานไปก่อนนะคะ มาดูในส่วนของราศีธนูที่มีคู่แล้วกันบ้างนะคะ ว่าความรักประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ภาพรวมของความรักสำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วกันเลยนะคะ ราศีธนูที่มีคู่แล้วไพ่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดบอกว่าเป็นไพ่แปดเหรียญแปลว่าความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้ว หรือคู่ที่เพิ่งอยู่ด้วยกันเพิ่งคบกันเพิ่งทำความรู้จักกันเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคู่ของฉันและเราได้คุยกันแล้วว่าเราเป็นคู่กัน อันเนี้ยแปลว่าคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของการมีคู่ แต่ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนมันดูจะพัฒนาดีขึ้น เรียนรู้ด้วยกันดีขึ้น เหนียวแน่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็แน่นอนค่ะ คุณกับเขาติดต่อสื่อสารกันตลอด คุยกันตลอด มีอะไรก็คุยกันตลอด สื่อสารกันบ่อยค่ะ แล้วแถมยังมี The Lover นะ ต่อให้คบกันมานานแล้ว แล้วมี The Lover ขึ้นแปลว่าคุณมีความหวานเพิ่มมากขึ้นเหมือนจีบกันใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น มีการคุยเล่นหยอกล้ออะไรที่เคยทำในวันที่จีบกันวันแรกๆ มันมาปรากฏในเดือนมิถุนายนนะคะ และที่สำคัญค่ะ ความสัมพันธ์คือเหนียวแน่นมากๆ พอได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะ มันแปลว่ามันเป็นการที่คู่มาอยู่ด้วยกันถูกคู่อ่ะ ผู้ชายก็ยอมผู้หญิง ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งสามารถดูแลคนในครอบครัวและทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่ามีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของอุปสรรคการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องอื่นๆนอกจากความรักที่มันเข้ามาเป็นเรื่องอุปสรรค ส่วนความรักของพวกคุณเนี่ยเหนียวแน่นมากในเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้ว ถือว่าความสุขด้านความรักดีมากในเดือนนี้นะคะอ่ะมาดูเรื่องของความรู้สึกบ้าง ว่าคู่ของราศีธนูเขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมิถุนายนค่ะ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะ ราศีธนูคะ คู่ของราศีธนูอ่ะชอบแกล้งทำเป็นเหมือนโปรยเสน่ห์แต่จริงๆไม่มีอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกดีที่เขาได้รับการตอบสนองทางเพศ อย่างพอเพียง เออเขารู้สึกดีในประมาณนี้เขาโอเคแล้ว เขามีความสุข เขาก็เลยชอบแกล้งทำเป็นโปรยเสน่ห์นะคะ อ่า แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้รับการเอาอกเอาใจที่ดี การดูแลที่ดีจากราศีธนู เขารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้พบเจอราศีธนู เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุขที่ได้กลับบ้าน หรือได้มาพบกับราศีธนู มีเพียงบางครั้งที่เขาอาจจะรู้สึกขาดความรักในบางเรื่อง ในเดือนนี้น่าจะไม่กี่วันเท่านั้นแหละที่เขารู้สึกแบบนี้ นอกนั้นเขารู้สึกดีหมดเลยนะคะ ดูสิ ความรู้สึกก็ดี ภาพรวมก็ดีนะคะ มาดูฝั่งราศีธนูกันบ้างว่าความรู้สึกในเรื่องของความรักในเดือนมิถุนายน ราศีธนูคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีธนูรู้สึกอบอุ่นมากๆเลย เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากสำหรับราศีธนู เป็นคู่ครองที่ทำให้รู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน เป็นแฟนที่มั่นใจได้ว่าอยากที่จะมีครอบครัวสร้างครอบครัวไปด้วยกัน และแถมยังมีสิบเหรียญ สิบเหรียญเจอกับสิบถ้วยคือ มั่นคงมากในความรักครั้งนี้ มีความสุขมากไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้ว คนคนนี้คือใช่ที่สุด ประมาณนี้เลยคืออบอุ่นมีความสุข รู้สึกว่ามันคือที่สุดของความรักในเดือนนี้อบอวลไปด้วยความสุขยังไม่พอยังมี The Lover ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นราศีธนูรู้สึกว่ามันมันมีความหวานแม้จะรู้จักกันนานหรือไม่นานก็ตาม ทั้งอบอุ่นมั่นคงและมีความสุขไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงความรักอีกแล้ว อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆแบบนี้เลยนะสำหรับราศีธนูมันคือความมั่นคงมาก แต่ราศีธนูแม้จะรู้สึกแบบนี้มีบางช่วงบางตอนของเดือนนะคะ ที่แสดงออกด้วยการอึดอัด รู้สึกอึดอัดในบางเรื่อง สิ่งที่นางจะทำหรือคนราศีธนูไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะทำก็คือ ไม่ยอมค่ะ อะไรที่รู้สึกอึดอัดก็จะไม่ยอมขึ้นมาดื้อๆแล้วก็บอกตรงๆ แล้วก็พูดตรงๆ แล้วก็แข็งขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นนะชาวสองที่เป็นแฟนของราศีธนู จริงๆเขามีความสุขแล้วอะไรที่เขาบอกคุณว่าเขาไม่ยอม ก็แค่นั้นคือตรงนั้นอย่างเดียวนะคะ เออง่ายถือว่าง่ายนะคะ เดือนนี้มีความสุขมากแล้วก็ใช้ชีวิตคู่แบบง่ายมาก งั้นมาดูกันว่าราศีธนูคะไพ่จะแนะนำว่าราศีธนูควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือน มิถุนายนค่ะ ไพ่บอกว่า ราศีธนูคะมันบางครั้งคุณอาจจะเจอเรื่องน่าเบื่อในชีวิต ทุกๆเรื่องนะในเดือน มิถุนายนคุณต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าความรู้สึกนะคะในเดือนนี้ การเจรจาหนักๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย คุณต้องคุยต้องเจรจาเยอะในเดือนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณได้พักผ่อน เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าราศีธนูอ่ะถ้าเหนื่อยกับอะไรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือว่าการพูดจาเจรจาที่มันมากเกินไป การทำงานหรืออะไรก็ตามค่ะ ไพ่บอกว่ามันจะดีขึ้นทันทีเลยถ้าคุณได้พักผ่อนนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ ขอบขอบคุณที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ